เช้าแล้วเหรอเนี่ยมาแล้ว ว้าวแม่แม่
ทำอะไรกันอยู่คะ นี่เล่นสีกันหรือยัง แม่อุตส่าห์เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เนี่ย แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่นสีนะคะ เด็กๆ เราต้องใส่เสื้อกันฝนก่อน เพราะว่ามันจะได้
ไม่เลอะ
ไม่เลอะแล้ว
เย
เสื้อ
ใช่แล้วก็อีกอย่างเสื้อกันฝนซื้อมาราคาไม่แพง
้
เพราะว่ามันจะต้องเลอะสุดๆแน่เลยเวลาเด็กๆเล่น เอาแขนเสื้อขึ้นก่อน
เออ
อะไรคะ
อย่าแกะประสาทได้ไหมคะ เดี๋ยวพ่อซ่อมให้นะ
<laughs> นี่ พังมาแล้วเดี๋ยวค่อยซ่อมมันหลัง
เดี๋ยวพ่อซ่อมให้นะ
ได้เราไปสั่งพิมพ์มาแล้วก็ใส่เข้าไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ลืมใครอยู่ในปราสาทหรือเปล่า
ใครอยู่ในนี้เนี่ย
ไปดูสิ ฮึบ
อุ้ย
แม่
<laughs> แป๊บ
ชวนเข้าไปนอนปราสาทอย่างเดียวเลย
ไอ
ต้องติดกระดุมก่อนไอ้แกะกระดุมก่อนค่ะ
ยายหม่อนมาดูพี่ใส่สิ
สวย
ยายหม่อนใส่สีเหลือง
สวยงาม สวยงามพี่ตามสีก่อนนะคะ
เอาเลยพี่เติมสีเลยเดี๋ยวระหว่างนี้แม่ก็ใส่เสื้อกันฝนให้น้องนะคะ อุ๊ยสีเหลืองเป็นตัวเล็กกว่าด้วยน่ารักจริงๆยายหม่อนก็ทำการแกะประสาทใหญ่แล้วตอนนี้
แทนพี่เลยพี่ทำให้ดูทีเดียวน้องทำตามเลย
ดูสิดูสิ
เออพี่ไม่ต้องเดี๋ยวพ่อซ่อมเองเดี๋ยววันหลังพ่อจะซ่อมเอง
จ๋าไม่ยอมใส่คนนี้คือยังไม่เคยใส่เสื้อกันฝนอายไหมเทเลย อุ้ย
มาถึงก็เปียก
อุ้ย อุ้ย เบาๆเด้อจะเล่นไหมถ้าจะเล่นใส่ no
พอแล้วมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวสีทั้งบ้านแล้ว
เหลา เสร็จแล้วก็พอแล้วค่ะสีแดงพอแล้วลูกเราได้สองสีแล้วนะแล้วก็จานต่อไปเป็นจานผสมค่ะ เดี๋ยวให้น้องช่วยเทจานผสมพี่ยมอนน้องยมอน
เปิดไม่ออก
แม่ช่วยนะแม่ช่วยได้แล้วเหรอเก่งจัง
แค่เปิดแล้วนะ
ช่วยกัน แม่จะถามสีนี้กับสีนี้ผสมกันเป็นสีอะไรคะม่วงไหนลองผสมดูซิว่าใช่จริงหรือเปล่าใช้มือเลย No
เออ
เอาได้
โอ้ ม่วงจริงด้วย
นี่นะคะเพื่อนๆมัน เป็นสีม่วงแล้วนะคะนี่
คุณพ่อขาเราดึงกระดาษลงมาแล้วนะคะตอนนี้เห็นหรือยังคะคุณพ่อ
เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะแม่ก็จะให้น้อง ใยหม่อนเล่นก่อนนะคะกระดาษตรงเนี้ยนี่มันสามารถเลื่อนได้อะเอามือแปะอย่างนี้1 2 3แปะ แปะแปะอู้ นี่ 1 2 3แปะ เย้ นี่ แปะ แปะน้องบอกว่าแปะ เย้แปะตรงนี้ด้วยแปะตรงนี้ แปะ เย้ แปะแปะ อ่ะแปะแปะตรงนี้อ่ะแปะ แปะ อุ้ย แปะ
แต่เป็นรูปอะไรเอ่ย
โอ ยเป็นวงกลม มันขึ้นนิดนึงและเราก็สามารถตกแต่งได้อย่างนี้เดี๋ยวแม่ช่วยนะนี่ ปึ๊บ แล้วก็ จึ้ง เป็นอะไรคะ
ดอก
ดอกไม้โอ้ยต่อไปเอาแผ่นอื่นนะ อันนี้เป็น ผลงานชิ้นที่ 1
นี่คือดอก
ก็ดอกไม้เอาน้องมาแปะอีกแล้วน้องมาแปะอีกแล้วคุณพ่อ
ตัวหน้าผาก
โดนหน้าผากโดนผมน้อง
ไหนไหนดูสิ เลอะเลยเหรอ
แล้วทำเป็นปุ่ม
ปุ่มปุ่มปลาลุมปุ่มปุ่มปลาลุมปุ่มปุ่ม
โอ้ยหมอนเช็ดเสื้อเลย
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไร
โอ้โหเลอะกันหมดแล้ววันนี้เราเหลือสีแค่2สีนะคะต่อไปนะคะเป็นสีชอล์กสำหรับเด็กก็คือมันจะเป็นอย่างนี้จับถนัดนะคะแบบนี้เลย เอาเลยสองพี่น้องเต็มที่เลยค่ะ เอางี้ละกันเรามาเล่นเกมกันแม่จะให้ยายไหมทายว่าแม่วาดอะไรยายไหมรูปที่หนึ่ง
วงกลม
ปิดตาด้วย แอบดูอยู่
คืออะไร
เอ้ย ลูกบอล
ลูกโป่งเย้ ถูกต้อง
ลงไปเลย
สีแดงอยู่ไหนนะสีแดงเอาเช็ดออยน่ารักจังเลยขอสีแดงหน่อยค่ะยายไหม
เรนโบว์ค่ะ
แม่เหรอ
ว้าว
แน่ใจ เรนโบว์หนุ่ม
ไม่ใช่ออก
โอ้ยเช็ดง่ายมากเลยนะคะต่อไปยายไหมจะวาดให้แม่ทายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ต้องหลับตา
เจ้าหญิง ถูกไหม
ต้า
เย้ อ่ะ แม่วาดให้หนูทาย คราวนี้เรามาทายตัวอักษรกันนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
สงสัยอ่ะ คืออะไรอ่ะ นกจีบ
<laughs> ตัวอักษรสิ ก็เอ๋ยก็
Bird
bird ที่ไหนอะ
แม่ว่าไม่สวยอ่ะ
Chicken
chicken ก็เอ๋ยก็ เติมตายด้วย ก็เอ๋ยก็ไก่ เขียนให้เรียบร้อยเลย ขอไข่อยู่ในล้าวต้องมีฟางด้วย อันนั้นน่ะคืออะไรคะ
ลายไข่
ลายโป๊ก
ฮะ
ลายโป๊ก
รอยโป๊ก
ที่ไข่กำลังจะออก
อ๋อ ที่ไข่มันจะแตกนะคะ น้องเขาหมายถึงที่ไข่จะแตก ขาแง่งออกมาแล้ว ได้ <laughs> ไหม ขาแง่งออกมาแล้ว ขาสั่น
ส่วนนี้ถ้ามาดูแล้วทายไม่ออกเลยแน่
คอควายอยู่ในลาเอ้ยคอควายเข้านา
คอควายอยู่ในลาว
ควายอยู่ในแล้ว
คอควาย
เหมือนตัวโปเกมอนไหม ทีนี้เราทายภาษาอังกฤษกันดีกว่า
Umbrella.
เก่งจังเลยแม่ยังวาดไม่ทันเสร็จเลย เก่งจัง เอาวาดให้แม่ทายภาษาอังกฤษบ้าง
Monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
Butterfly เย้
เย้
ต่อไป ทายไม่ถูกแน่
Happy birthday.
No cake
Cake. Cake.
เย้ ขนมเค้กแสนสวย
ต้องวาดเครื่องปรุงด้วย
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
เขาเรียกท็อปปิ้ง
เขาเรียกท็อปปิ้ง เรียกซะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เครื่องปรุง อะไรเนี่ย บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ แม่ไม่รู้อ่ะชักโครกอ่ะห้องน้ำสาธารณะ
ห้องน้ำสาธารณะชักโครก
Bathroom แต่จะมีหลังคาด้วย
เก่ง
จะไม่มีหลังคายังไงจะเล่น house ค่ะ
House ไม่จริงหรอก ห้องน้ำสาธารณะ คือพูดง่ายๆก็คือส้วม ฮะ
อันนี้จะวาดนานหน่อยนะ
ซื้อยาคูใช่ไหม
ชิโนบุ
ว่าแล้วนะคะ ต้องวาดแบบดาบพิฆาตอสูรแน่เลย ชุดได้ เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด subscribe
กด subscribe กันด้วยนะ
ด้วยนะคะ
คะ
โอ๊ย เตะป้ายสีเลย
ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ปล่อยให้เล่นเลย เดี๋ยวจับอาบน้ำกัน
ครับฝากติดตามช่องใยไหมชวนเล่นใยหม่อนชวนเที่ยวนะครับผมบ๊ายบาย
เย้
เย้
โอ๊ยโดนผมน้องแล้ว